สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เลขมงคลตามวันเกิด ประจำเดือนตุลาคม 2566 คลิปนี้นะคะจะมาเปิดดวงโชคลาภประจำเดือนตุลาคมตามวันเกิดกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือ หากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับโชคลาภของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ให้ทำธุรกิจอะไรอยู่ก็โปรโมทเยอะๆ แล้วจะมีคนสนใจเข้ามาติดต่อ แต่ว่าหากทำงานประจำก็ต้องพยายามแสดงศักยภาพของตัวเองออกมา ความโดดเด่นจะนำโชคมาให้เองค่ะ ส่วนเรื่องการเสี่ยงนั้นมีโอกาสพอสมควรนะคะ เลขเด็ดจะมาจากสิ่งที่อยู่ในบ้าน หรือว่าห้องทำงานของคุณเองค่ะ เลขนำโชคของท่านคือ 6 8 และ 0 นะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดวันจันทร์ค่ะ โชคลาภจากการเสี่ยงคงต้องพักเอาไว้ก่อน แต่เดือนตุลาคมนี้น่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามาที่ช่วยให้ได้เงิน หรือว่าได้รับลาภผล ความสำเร็จบางอย่าง สำหรับใครทำธุรกิจให้อัปเดตในโซเชียลบ่อยๆ พยายามออกไปเจอคนหรือว่าติดต่อคนให้มากๆ แล้วจะได้โชคกลับมานะคะ เลขนำโชคของท่านคือ 5 6 และ 1 ค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ หรือข้าวของในบ้านออกมาหน่อยดีไหมคะ อะไรที่ไม่ใช้แล้วก็ทิ้งไปบ้าง อาจเจออะไรดีๆจากการจัดห้องจัดบ้านใหม่ในครั้งนี้ค่ะ แต่ถึงแม้จะไม่ถูกหวย สิ่งของที่รื้อออกมาบางอย่างก็ยังนำไปซ่อมกลับมาใช้ได้ หรือว่าไปขายเป็นของมือสอง ไปจนถึงขายเป็นเศษขยะทำเงินได้อีกนะคะ เลขนำโชคของท่านคือ 6 9 และ 0 ค่ะ ถัดมาคือโชคลาภของคนเกิดวันพุธนะคะ ท่านกำลังเผชิญกับปัญหาบางอย่างที่ติดอยู่ในใจ แล้วอาจจะบอกใครไม่ได้ แต่อุปสรรคเหล่านั้นที่จะนำโชคมาให้คุณในภายหลัง ขอให้ลุยไปข้างหน้าอย่างอดทน แล้วจะได้รับผลตอบแทนดีๆกลับมา ส่วนเรื่องการเสี่ยงโชคก็พอจะมีโอกาสเล็กๆน้อยๆ อาจจะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับเจ้านาย คนที่มีอำนาจมากกว่าเรานะคะ เลขนำโชคของท่านคือ 8 9 และ 2 ค่ะ ถัดมาคือโชคลาภของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ สายมูต้องเข้าแล้วค่ะ ถ้าอยากจะมีโชคเรื่องการเงินก็คงต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่วมด้วยนะคะ ให้เน้นสักการะพระแม่หรือเทพที่เป็นสตรี แต่สำหรับใครที่ไม่ใช่สายมู ไม่ได้มีความเชื่อเรื่องนี้เลย แนะนำให้เข้าหาผู้หญิงใกล้ตัว น่าจะช่วย support ในเรื่องการเงิน หรือว่าให้ลาภผลบางอย่างที่ไม่ใช่เงินได้นะคะ เลขนำโชคของท่านคือ 6 7 และ 2 ค่ะ ถัดมาคือโชคลาภของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ จะมีโชคจากการเดินทาง โดยเฉพาะใครที่กำลังจะไปท่องเที่ยวที่ไหน อย่าลืมจดเลขห้อง เลขตั๋วโดยสาร หรือว่าเลขอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางในทริปนี้มาด้วย โชคดีจะวนเวียนอยู่ในสิ่งเหล่านี้ค่ะ เลขนำโชคของท่านคือ 4 9 และ 8 นะคะ แล้วเราก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ถ้ามีเรื่องทะเลาะกับใครอยู่ก็อาจจะได้รับเงิน หรือสิ่งของแทนคำขอโทษหรือว่าขอคืนดี กลายเป็นว่าปัญหาครั้งนี้กลับนำโชคมาให้ซะอย่างนั้นค่ะ แต่ถ้าถามเรื่องโชคลาภจากการเสี่ยง เดือนตุลาคมนี้ให้ขอบายไปก่อนเลยค่ะ โอกาสยังมาไม่ถึงจริงๆนะคะ เลขนำโชคของท่านคือเลข 2 6 และ 9 ค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดเลขมงคลตามวันเกิดประจำเดือนตุลาคม 2566 นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ